ด้านล่างที่มุมนี้นะครับ แล้วก็กดชิปแล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งครับ นะครับ ถามว่าทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อเหมือนกับเราลากเส้นตรงครับ นะเหมือนกับเราลากเส้นตรงจากจุดนี้ลงไปข้างล่างเห็นไหมฮะมันก็จะเกิดเป็นเส้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ กดใหม่นะครับ คลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากไปด้านหลังนะครับ กดชิปค้างไว้ นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ คลิกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านบนนะครับ กดชิปค้างไว้ แล้วก็คลิกครับ นะตรงนี้ตรงไหนที่มันละเอียดเราก็จำเป็นจะต้องใช้มือลากเอานะครับ นะเราก็ระบายจนจนไปครบครบภาพนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผม ตัดลัดมานะครับ เราจะเห็นว่ามันจะก็จะเต็มทั้งภาพนะครับ ผมขอย่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ นะฮะจะสังเกตว่าพอเราลบลบมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นเป็นภาพ ตัวนี้นะครับ กิน เหมือนกับใบไม้หนีบหนีบขึ้นมาจริงๆนะครับ ใบไม้ก็เหมือนกับวิ่งเข้ามาที่ภาพจริงๆนะมาบังภาพจริงๆนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่ามันอาจจะเลยมานิดนึงนะครับ ผมขอแก้นิดนึงครับ นะผมก็ไปที่ยางลบนะครับ แล้วก็ลบ ลบภาพ layer ของเราทิ้งไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับ นะเราก็จะได้ภาพที่เหมือนกับ เหมือนกับตัวไม้หนีบมาหนีบจริงๆแล้วนะครับ ภาพอื่นๆก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ภาพอื่นก็ทำคล้ายๆกันอย่างที่อย่างที่ผมทำอย่างนี้นะครับ ทบทวนนะครับ ผมขอเริ่มทำภาพที่สองให้ดูแล้วกันนะครับ ทบทวนนะครับ ก็คือปรับภาพให้มันพอดีนะครับ ตรงกับที่เราต้องการนะครับ <coughs> ขยายใหญ่นิดนึงนะครับ มันจะได้ทำได้ง่ายนะครับ นะ Control T นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องกลับไปเลือก layer นะครับ Control T นะครับ แล้วก็ ปรับให้มันตรงนะครับ <coughs> ตรงนี้ ผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะเรายังไงเราก็จะใช้ brush history brush ในการจัดจัดการมันอยู่แล้วนะครับ <coughs> Enter นะครับ แล้วก็ ใช้ตัว history จดจำเอาไว้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ new snapshot นะครับ โอเคไปนะครับ จากนั้นมาเลือก <coughs> history เป็นช่องนี้นะครับ ช่องเลือก history เป็นช่องนี้ แล้วก็ลบเลยครับทีนี้ ลบส่วนที่ <coughs> เราไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวเราจะระบายอย่างละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ใช้เป็น history brush มาแต่ง แนว history brush มาแต่งนะครับ ยิ่งแต่งละเอียดเท่าไหร่ก็จะยิ่ง ภาพก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะกลับไปดูตอนที่มันสำเร็จนะ อ่านะครับ สุดท้ายนะครับ พอเราแต่งครบหมดทุกภาพเนี่ยนะครับ เราก็ ถ้าจะให้เนียนนะครับ เราก็ใช้เบลอ นะครับ แล้วก็ อย่าลืมไปเลือก layer ของภาพนะครับ แล้วก็มาป้ายบริเวณขอบๆของภาพนั้นๆนะครับ มันก็จะทำให้กลืนกับ กลืนกับภาพ ที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ เอาแค่ส่วนที่มันซ้อนกันก็พอนะครับ เพราะว่าขอบขอบด้านนอกที่เป็นขาวๆนี่มันมันไม่จำเป็นอยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็ไปทำภาพที่สองต่อนะ อ่าโทษทีครับ ต้องมาเลือก layer ของเขาด้วยนะครับ นี่ครับสุดท้ายนะครับ นะครับเท่านี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับ รูปภาพที่ไม่ได้ตัดต่ออะไรใดเลย นะครับ นะก็ตอนนี้เดี๋ยวขอให้ พวกเราไปฝึกก็แล้วกันนะครับลองไปฝึกดูว่า ถ้าเป็นภาพอื่นจะทำยังไงนะครับ มีวิธีการทำใช้วิธีการทำเหมือนกันนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คืออดึงภาพนะครับ โดยการใช้ move tool นะครับ ลากลงมานะครับ ย่อโดยการใช้ Ctrl T นะครับ จากนั้นหมุนให้มันให้มันตรงกับภาพที่เป็นต้นฉบับนะครับ แล้วก็ถ้ามีการซ้อนทับกันนะครับ ให้ใช้แถบ history นะครับ คลิกขวา snapshot แล้วมันก็จะได้ตัว snapshot ขึ้นมานะครับ ใช้ตัว history brush ไปไปไปเซตว่าเราต้องการจะเอาภาพต้นฉบับเป็นแบบไหน นะครับ จากนั้นใช้ยางลบๆนะครับ บริเวณที่มันที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วก็ใช้ history brush นะครับ ไปแต่ง เพื่อให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด นะครับ ก็แค่นี้ นะครับ